สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วกับลูกสาวหล้าพาเพลิน มื้อนี้ลูกสาวหล้าพาเพลินสิพามากินซั่วมะยมเด้อจ้าบ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้องมากินกันเลย แซ่บ สวงเลย แซ่บ
เฮ้ยบ่มีผู้บอกเมื่อกี้ คนของ คนไหลเขาบอก เด็กกดถูกใจ กด ถูกใจ หรือบ่กด
พี่น้องคำใหญ่ๆพี่น้อง แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งนัวพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง มื้อนี้ก็ มากินในครัวเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดแล้วก็กินเลย เพราะว่ามื้อนี้ขี้คร้านจัดฉากหลังเนาะ ก็ครัวก็สิหกๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง มาฮอดแล้วก็เฮ็ดแล้วแล้วก็กินเลยในครัว กินรอบดึก มีผู้ใดอยากนำอยู่บ่ มื้อก่อนกัน พาพี่น้องไปกินตำกุ้งเนาะ มื้อนี้กันพามากินซั่วหมากยม เพราะว่าคิดอยากหลายมื้อเลยนะ ก็เลยมาเฮ็ดกินเฮ็ดคลิปกินหมากยมซะมื้อนี้ คลิปหน้าสิกินหยังกัน สิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเบิ่งกันเนาะว่าคลิปหน้าสิกินหยังอีก มาพี่น้อง คำใหญ่ๆโลดบัดนี้ มาพี่น้องคำสุดท้ายเลยบัดนี้ เอ้ามื้อนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่า สาวหล้าเผ็ดหลายแล้วกินต่อบ่ได้เพราะว่ายังบ่ได้กินข้าวแสบท้อง มื้อนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกันแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกสาวหล้าเฮ็ดคลิปต่อๆไป มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย